วันนี้เรามาทำ เรามาทำนะคะ อ่า บัวลอยฟักทองนะ เรานึ่งฟักทองมาเรียบร้อยเลยนะคะ สองร้อยกรัมนะคะ อ่า หัวกะทินะคะ หัวกะทิ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ แป้ง ข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งถ้วยตวงนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา อ่า ใบเตยนะคะ สี่ใบ เรามัดมาเรียบร้อย เรามานวดแป้งกันนะคะ อ่า เรายีฟักทองนะคะ ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราค่อยๆใส่แป้งข้าวเหนียวและค่อยๆกะทิโรยนะคะ เรานวดไปให้เหนียวนะคะ กะทิโรยบ้างเป็นบางส่วนนะคะ อย่าให้เหลวเกิน โรยนิดๆพอ เพราะเราจะใช้ส่วนนี้ปั้นเป็นบัวลอยนะคะ ยิ่งนวดนานยิ่งดีนะคะ แป้ง วิธีนวดแป้งเราใช้อุ้งมือแบบนี้นะคะ อุ้ง อุ้งดันแป้ง ค่ะ เรานวดแป้งไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามา ปั้นก้อน ขนมบัวลอยกันนะคะ แล้วเราไปทำน้ำกะทิกันนะคะ อ่า พอเรานวดแป้งมาได้แล้วนะคะ แล้วเราพักแป้งไว้ให้เซ็ตตัวประมาณ ยี่สิบ นาทีมาแล้วนะคะ อ่า เรามาปั้น ก้อนกันนะคะ เรามาปั้นก้อน ขนมบัวลอยกันนะคะ เราปั้นก้อนเล็กๆนะ ก้อนไม่ใหญ่นะ ประมาณนี้นะคะ จะหอมมากเลยนะคะ ขนมบัวลอยฟักทอง ปั้นขนาดนี้นะคะ เล็กๆนะคะ อ่า ปั้นก้อนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปลวกน้ำร้อน นะคะ ลวกน้ำร้อน แล้วเรามา แช่ไว้ในน้ำเย็น แล้วเราก็ทำกะทิ แล้วเราก็ชิมกะทิให้ได้ส่วนนะคะ เท่าอัตราที่เราตวงนะคะ ความอร่อย แล้วเราก็ เอาบัวลอยที่เราลวกแล้วแช่น้ำเย็นไว้ใส่ลงไปที่กะทิ นะคะ คือเทคนิคที่ทำให้ขนมบัวลอยอร่อยนะ ใครจะเติมไข่ไก่ลงไปก็ได้นะคะ อ่า ก็เป็นบัวลอยไข่หวานนะ บัวลอยเนี่ยไม่นิยมใช้ไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าไข่เป็ดจะเหม็นคาว แต่บางคนก็ทานได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไข่เป็ดข้อดีคือจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วเนื้อไข่จะเยอะ เนื้อไข่ข้างในจะเยอะ แต่เอามาทำขนมจะมีกลิ่นคาวนิดนึงนะคะ บางคนรับได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ส่วนมากถ้าทำให้คนทั่วไปทาน ก็จะใช้ไข่ไก่นะคะ จะใช้ไข่ไก่ แล้วกะทิเป็นกะทิอบควันเทียนนะ ดีที่สุดนะคะ อ่า กะทิเราอบควันเทียนมากลิ่นจะหอมนะคะ ดีที่สุดเลย อ่า เราปั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นะ ถ้าเรานวดแป้งมาได้นะคะ แป้งเขาจะไม่ติดมือเลยนะ ปั้นก็ง่ายนะคะ ปั้นก็ง่าย มันทำให้เรา อ่า ทำขนมได้ อ่า ขยันทำอะว่าง่ายๆเถอะ ถ้ามีเทคนิคทำแล้วทำได้ง่ายเนี่ย มันก็อยากจะทำอีกนะ อ่า มันก็อยากจะทำอีกขนมน่ะ นี่นะคะ เราปั้นไปเรื่อยๆ ปั้นลูกเล็กๆไปนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองออกมาเลย สีธรรมชาติของฟักทองนะคะ สีธรรมชาติของฟักทอง อ่า แล้วเราไปตั้งน้ำลวก ต้มเม็ดบัวลอยกันเลยนะคะ ไปตั้งน้ำต้มเม็ดบัวลอยกันเลย อ่า พอเราตั้งน้ำเดือด เราเอาเมล็ดที่เราเม็ดบัวลอยที่เราปั้นไว้ลงไปต้มนะคะ รอให้ลอยมา เดี๋ยวเราตักไปใส่น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นน็อกไว้ แล้วเราทำกะทิเสร็จเราก็มาใส่กะทิกันเลยนะคะ อ่า เราใส่ส่วนผสมนะคะ น้ำตาลเกลือกะทิลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะคะ พอเริ่มเดือดปุดๆนะคะ ใช้ได้ เราคนไปเรื่อยๆ อย่าขาดการคนนะ อย่าตั้งไว้เฉยๆแล้วเดินไปทำโน่นทำนี่นะคะ การทำ อ่า บวชกะทิเนี่ยต้องใส่ใจกับเรื่องกะทิมากๆเลยนะคะ เราคนแบบนี้ไปบ่อยๆตลอดจนเขาเดือดปุดๆเนี่ย จะทำให้กะทิข้นน่าทานนะคะ ไม่แตกมันนะ อ่า พอเราทำกะทิได้แล้ว เราก็ตักส่วนบัวลอยที่เราต้มสุกแล้ว แล้วเราแช่น็อกน้ำเย็นไว้นะคะ มาใส่นะคะ ก็เป็นขนมได้แล้วนะคะ ขนมบัวลอยของเรานะคะ ค่ะ นี่นะคะ เม็ดบัวลอยฟักทองที่เราต้มแล้วเรามาน็อกน้ำเย็นไว้นะคะ อ่า เวลาเราต้มไปแล้วเขาลอยขึ้นมานะคือสุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะ อ่า เม็ดสวยงามมากเลยนะคะ สวยใส อ่า เดี๋ยวเรารอกะทิใช้ได้เรามาเสิร์ฟกันค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ขนมบัวลอยฟักทองของเราน่าทานมากๆเลยนะคะ อ่า น้ำกะทิข้น หวานหอม หอมมากๆเลยนะคะ หอมใบเตย หอมฟักทองนะคะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเรามาลองชิมกัน อืม หวานหอมมากเลยนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลย ลองทำทานกันดูนะคะ ตามสูตรแปะใต้ลิงก์นี่เลยนะคะ ใต้คลิปเลยนะคะ ค่ะ พี่ปานขอตัวไปทานนะคะ หากชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกๆวันนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ